นี่คือการเอาชีวิตรอดในป่าที่น่าตื่นเต้นที่สุด ชายหญิงแปลกหน้า เปลือยกายเผชิญหน้ากัน ห้ามมีสิ่งแปลกปลอมบนตัว ไม่มีอาหารไม่มีน้ำ ร่วมทีมเอาชีวิตรอดในป่าด้วยกัน เพียงแค่สามารถเอาชีวิตรอดในป่าได้ 21 วัน ก็จะได้รับเงินรางวัล1 ล้าน ผู้เข้าแข่งขันหญิงในตอนนี้ชื่อคาซิดี อายุ 26 ปี มาจากบริเวณอ่าวซานฟรานซิสโกในแคลิฟอร์เนีย ชอบผจญภัยและรักการเดินทางมาก ยังชอบขี่ม้าและโต้คลื่นชอบออกไปข้างนอกมากๆ2 วันก่อนการแข่งขันคาซิดีพาม้าของเธอไปเดินเล่นอย่างมีความสุข คาซิดีไม่รู้สึกกดดันเลยแม้แต่น้อยเมื่อต้องเปลือยกาย ปกติเธอเป็นคนที่เล่นกันสนุกมาก2 วันก่อนออกเดินทางพ่อของเธอได้เตือนแคสซิดี้เป็นพิเศษ เมื่อเริ่มท้าทายต้องรีบหาใบไม้มาทำเสื้อผ้าให้ตัวเอง ผู้เข้าร่วมชายชื่อเจเรมี่อายุ 38 ปี มาจากเมืองมอนโรรัฐลุยเซียนา ทำงานในอุตสาหกรรมก่อสร้าง ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยออกจากบ้านเกิดเลย ทำงานล่าสัตว์ตกปลาจับจระเข้และจับหมูป่า หลายคนรอบตัวเจเรมี่ไม่ค่อยเชื่อในตัวเขา ครั้งนี้เขาเข้าร่วมการท้าทายเพื่อแสดงให้คนเหล่านี้รู้ว่า เขามีความสามารถที่จะทำให้สำเร็จ การท้าทายในตอนนี้มาถึงฟิลิปปินส์ บนเกาะซีนาลาวที่อยู่ห่างจากชายฝั่งมะนิลา 310 กิโลเมตร ที่นี่ร้อนและชื้นมาก พืชพันธุ์ที่หนาแน่นเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงที่แพร่กระจายไข้เดงกีที่ร้ายแรง ที่นี่ยังมีงูเห่าฟิลิปปินส์ที่มีพิษร้ายแรงอาศัยอยู่ ถ้าคนถูกกัดจะเสียชีวิตภายใน 30 นาทีเกาะแห่งนี้ดูสวยงามแม้จะดูอันตราย แต่การจะอยู่รอดที่นี่นั้นยากยิ่งนัก ทั้งสองถูกทีมงานนำไปที่ชายหาดด้วยเรือยอชต์เล็ก แคสซิดี้ตื่นเต้นมาก หวังว่าคลื่นที่นี่จะใหญ่กว่านี้ ถึงเวลานั้นจะทำกระดานโต้คลื่นแล้ว โต้คลื่นที่นี่เลย เจเรมี่กลับรู้สึกตื่นเต้นจนตัวสั่น รู้สึกได้ชัดเจนว่าหัวใจเต้นเร็วขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถึงขั้นตอนที่ต้องถอดเสื้อแล้ว คาซิดี้ไม่สนใจคำขอนั้นเลย แต่กลับรู้สึกว่าการแสดงตัวตนต่อหน้าคนแปลกหน้าจะดีกว่า เจเรมี่มีความต้านทานต่อคำขอที่ต้องเปลือยกายมาก นอกจากภรรยาของเขาแล้ว เขาไม่เคยแสดงตัวตนต่อหน้าคนอื่น เขาต้องหลับตาและกัดฟันเข้าสู่สถานการณ์ท้าทายนี้ สองคนที่ไม่เคยพบกันก่อนรวดเร็วที่พบกัน คาซิดี้แสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติ และมีความกระตือรือร้นมาก ทักทายจากระยะไกล เมื่อเดินเข้ามาใกล้ทั้งสองก็ทักทายกันด้วยการกอดแบบตะวันตก ทั้งสองเริ่มด้วยการแนะนำตัวเองและแลกเปลี่ยนชื่อ แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับความสนใจและงานอดิเรกของแต่ละคน บรรยากาศการสนทนาของทั้งสองคนเป็นไปอย่างสนุกสนาน จังหวะการสนทนานั้นถูกนำโดยแคสซิดี้ทั้งหมด เจเรมี่ยังคงประหม่าอย่างมากจนไม่กล้าสบตาแคสซิดี้ พูดคุยกันไม่กี่คำก็รีบไปหยิบกระเป๋าที่ทีมงานให้มา เครื่องมือเอาชีวิตรอดที่ทีมงานให้มาคือมีดใหญ่ ยังมีแผนที่เส้นทางที่ทีมงานให้มาอีกหนึ่งใบ ทั้งสองคนร่วมกันศึกษาทางเดินต่อไป วิธีที่ดีที่สุดที่จะไม่ขาดน้ำคือการเดินข้ามเกาะไปยังจุดต่ำสุด ใกล้กับอ่าวตะวันออก ชั้นน้ำใต้ดินที่นั่นอยู่ใกล้พื้นดินที่สุด หลังจากการหารือของทั้งสองคนสุดท้าย ก็ได้กำหนดเส้นทางที่ดีที่สุด เริ่มต้นวันแรกของการท้าทายอย่างเป็นทางการ เมื่อเห็นไม้ไผ่แห้งเจเรมี่หยิบขึ้นมาเป็นสำรองทันที แคสซิดี้คิดว่าเจเรมี่เป็นคนดีมาก เป็นเด็กหนุ่มชนบทที่ดีจริงๆ และดูเหมือนว่าทักษะการเอาตัวรอดจะดีมาก เพิ่งเข้าไปในป่าไม่นาน แคสซิดี้ก็ถูกมดแดงกัด ทั้งสองเดินไปคุยไปตลอดทาง เดินทางจนถึงเที่ยงครึ่ง เหงื่อออกมากทำให้ทั้งสองกระหายน้ำมาก ทั้งสองคนคิดว่าควรแก้ปัญหาน้ำดื่มก่อน เดินทางตรงไปจนถึงบ่าย3 โมงกว่า ทั้งสองคนปรึกษากันแล้วคาซิดี้คิดว่าควรเดินไปทางอ่าว ที่นั่นน่าจะหาน้ำดื่มได้ เจเรมี่เห็นด้วยเช่นกัน ท่ามกลางอากาศร้อนจัดทั้งสองคนรีบเดินไปถึงชายหาด เมื่อถึงชายหาดคาซิดี้ที่เหงื่อท่วมตัวก็รีบกระโจนลงทะเลทันที ดีใจที่ได้อาบน้ำทะเล เจเรมีบอกว่าเขาหวังว่าคาซิดี้จะมีความสุข ตราบใดที่คู่หูมีความสุขเขาก็จะสนับสนุน หลังจากคาซิดี้ขึ้นฝั่งทั้งสองได้ปรึกษากันเรื่องตำแหน่งสร้างที่พัก ทั้งสองคิดว่าสภาพแวดล้อมที่นี่ไม่จำเป็นต้องมีที่พัก พักผ่อนบนชายหาดก็พอ ตอนกลางคืนยังสามารถชมจันทร์และดาวได้ด้วย ก่อนที่ฟ้าจะมืดทั้งสองเข้าไปในป่าเพื่อตัดไม้ไผ่ ประมาณ1 ทุ่มครึ่งทั้งสองกลับมาที่ชายหาด การทำงานหนักทำให้ทั้งสองคนกระหายน้ำมากขึ้น ทั้งสองตัดสินใจขุดหลุมในพื้นที่ชื้นเพื่อหาน้ำใต้ดิน แคสซิดี้ให้เจเรมีไปจุดไฟ และตัวเองจะขุดหลุมเพื่อหาน้ำ แม้แนวคิดนี้ดูดีแต่ความจริงกลับโหดร้าย แคสซิดี้ขุดจนหมดแรงก็ยังไม่เจอน้ำ สุดท้ายเขาต้องยอมแพ้และกลับไปหาเจเรมี่เพื่อขุดด้วยกัน เจเรมีใช้วิธีการถูไม้ไผ่เพื่อจุดไฟ ใช้มีดขูดเส้นไผ่บางส่วนเป็นเชื้อไฟ แล้วเจาะรูเล็กๆที่แผ่นไผ่ จากนั้นวางเชื้อไฟไว้ที่ปลายท่อไผ่กลวง ความร้อนจากการเสียดสีจะผ่านรูในท่อไผ่จุดไฟ ต่อไปก็แค่เสียดสีไม่หยุด กลับถึงแคมป์แล้วแคสซิดี้บอกเจเรมี่ว่าไม่เจอน้ำ ช่วยเจเรมีจุดไฟก่อน เจเรมี่เสียดสีไม่หยุด ไม่จำเป็นต้องให้แคสซิดี้ช่วยอะไร แคสซิดี้ก็แค่ยืนเชียร์เจเรมี่อยู่ข้างๆ เจเรมี่ทำงานจนหมดแรง แต่ก็ยังไม่สามารถจุดไฟได้ สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องทนอยู่ในความมืดตลอดคืน เวลาผ่านไปถึงวันที่ 2 ทั้งคู่กระหายน้ำมากการหาน้ำดื่มกลายเป็นเรื่องเร่งด่วน เจเรมี่และแคสซิดี้ไปที่ที่แคสซิดี้ขุดหาน้ำเมื่อคืนที่ผ่านมา เริ่มขุดลงไปต่อ ขุดไปอีก3 ชั่วโมง หลุมขุดลึกไปถึงความสูงของคนหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่พบร่องรอยของน้ำ เจเรมีใช้ไม้เสียบลงไปแล้วพบว่าด้านล่างเริ่มชื้นแล้ว ทั้งสองคนจึงต้องขุดต่อไป ขุดลงไปอีกเกือบ2 ชั่วโมงจึงเจอน้ำ แต่กลิ่นที่ปล่อยออกมานั้นเหม็นมาก เหมือนมีสัตว์อะไรตายอยู่ข้างใน แม้กลิ่นจะเหม็นแต่โชคดีที่มีน้ำ ทั้งสองคนต้องรอให้น้ำในบ่อไหลออกมาก่อนถึงจะตักได้ เมื่อถึงกลางคืนทั้งสองคนผลัดกันเฝ้าเพื่อความปลอดภัย เวลามาถึงวันที่ 3 เพราะตอนกลางคืนโดนยุงกัดอย่างหนัก แคสซิดี้ใช้โคลนทาตัว นอกจากจะช่วยลดอาการคันที่แผลแล้ว ยังช่วยป้องกันการถูกแดดเผาได้ เพราะไม่มีน้ำดื่มทำให้สองคนนี้หมดกำลังใจมาก เจเรมี่เริ่มจุดไฟอีกครั้ง แต่ผลลัพธ์ก็น่าผิดหวัง เจเรมี่เหนื่อยมาก พยายามจนแรงหมดก็ยังจุดไฟไม่ได้ แต่สิ่งที่ดีมากคือบรรยากาศระหว่างสองคนยังดีอยู่เสมอ แคสซิดี้ไม่ได้บ่นแต่กลับให้กำลังใจเจเรมี่ตลอด เนื่องจากการทำงานที่หนักหน่วงเจเรมี่มีอาการขาดน้ำอย่างรุนแรง ตอนเที่ยงกว่าๆแคสซิดี้บอกว่าเธอจะไปหามะพร้าว เจเรมี่บอกว่าจะไปกับแคสซิดี้ด้วย แคสซิดี้รู้ว่าเจเรมี่มีอาการไม่สู้ดีนัก เธอยังต้องพึ่งพาเจเรมี่ในภายหลัง จึงให้เจเรมี่พักผ่อนที่แคมป์ เธอไปหามะพร้าวเอง ตอนบ่ายสองกว่าๆไฟไหม้ แคสซิดี้กลับมาที่แคมป์พร้อมกับมะพร้าวที่หาเจอ เจเรมี่ดีใจมากที่ได้เติมน้ำให้ร่างกาย หลังจากแคสซิดี้ดื่มน้ำมะพร้าวแล้วก็วิ่งไปอาบน้ำทะเลอย่างมีความสุขเพื่อคลายร้อน เจเรมี่พบว่ามะพร้าวของเขาเสียตอนที่ดื่มน้ำมะพร้าว รสชาติน้ำมะพร้าวนั้นดื่มไม่ได้เลย เจเรมี่จึงต้องเลือกดื่มน้ำที่ขุดได้เมื่อวาน ซึ่งมีกลิ่นเหม็น น้ำที่ขุดได้ต้องต้มให้เดือดก่อนถึงจะดื่มได้ เจเรมี่จึงต้องเริ่มก่อไฟอีกครั้ง คาซิดี้ก็อยู่ข้างๆให้กำลังใจเจเรมี่อย่างต่อเนื่อง เจเรมี่ก็พยายามอย่างหนักจนสุดท้ายก็จุดไฟขึ้นได้ ทั้งคู่ดีใจมากๆ จากนั้นก็รีบไปตักน้ำจากบ่อน้ำนำกลับมาที่ค่ายเพื่อต้ม เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยของน้ำ ทั้งคู่จึงต้มน้ำนานเพื่อฆ่าเชื้อ เจเรมี่เทน้ำที่ต้มเสร็จแล้วลงในเปลือกมะพร้าวเพื่อเก็บไว้ ทั้งสองคนเพิ่งได้ดื่มน้ำครั้งแรกหลังจากการท้าทาย หลังจากเข้าคืนแล้วประมาณ 11:30 น.แคสซิดี้บอกเจเรมี่ว่าเธอต้องการออกไปทำธุระ เจเรมี่จึงไปด้วยกับแคสซิดี้ ในขณะที่แคสซิดี้ทำธุระ เจเรมี่พบงูเห่าในฟิลิปปินส์ซ่อนตัวอยู่ในหญ้าไม่ไกลนัก โชคดีที่เจเรมี่พบมันทันเวลาไม่เช่นนั้นผลลัพธ์อาจจะเลวร้าย เวลามาถึงวันที่ 4 เมื่อทั้งสองไปเอาน้ำพบว่ามีหนูอยู่ในหลุม เจเรมี่ไปตักน้ำและจับหนูขึ้นมาได้ คาซิดี้ใช้มีดฟันหนูจนตาย แม้ว่าคาซิดี้ไม่อยากฆ่าสัตว์ แต่ในสถานการณ์นี้ต้องให้การอยู่รอดเป็นหลัก หลังจากนำกลับมาที่ค่ายทั้งสองก็ได้กินบาร์บีคิวอร่อยๆ คาซิดี้รู้สึกว่ารสชาติคล้ายกับไก่ ในช่วงบ่ายประมาณ2 โมง ทั้งสองแบ่งงานกันทำ เจเรมี่รับผิดชอบในการเก็บรวบรวมไม้ไผ่ แคสซิดี้ใช้ไม้ไผ่สร้างที่พักรูปตัว เอ ยุ่งจนถึงบ่าย4 โมงกว่าจะทำโครงเสร็จ จากนั้นแคสซิดี้ใช้ใบไม้ใหญ่ถักเป็นเบาะอเนกประสงค์ เวลาผ่านไปถึงวันที่ 8 ทั้งสองไปตักน้ำพบว่าระดับน้ำในหลุมลดลงเรื่อยๆ ได้รับผลกระทบจากน้ำขึ้นน้ำลง ชั้นน้ำใต้ดินของเกาะที่มีระดับต่ำจะเปลี่ยนแปลงตามแรงดันน้ำ คาซิดี้บอกว่าสามารถตัดต้นกล้วยเพื่อเอาน้ำจากลำต้นได้ เจเรมี่คิดว่านี่เป็นความคิดที่ดีจริงๆ ประมาณบ่าย2 โมงทั้งคู่จึงตัดต้นกล้วยต้นหนึ่ง แล้วขุดเอาแก่นในออกเพื่อรอน้ำไหลออก น้ำที่ไหลออกมา2 ครั้งแรกมันขมมาก จนกระทั่งบ่าย4 โมงครึ่งทั้งคู่จึงได้ดื่มน้ำ คาซิดี้บอกว่ารสชาติน้ำนั้นดีมากจริงๆ ดีกว่าน้ำในหลุมเยอะเลย หลังจากกลับมาที่แคมป์เจเรมี่ช่วยแคสซิดีทำผ้าปิดตาอันแข็งแรง ตอนนั้นแคสซิดีถึงนึกขึ้นได้ว่าพ่อของเขาเคยบอกให้เขาทำเสื้อผ้าเป็นสิ่งแรก เจเรมี่ทำผ้าปิดตาเสร็จอย่างรวดเร็ว ผลลัพธ์เมื่อสวมใส่นั้นยอดเยี่ยมมาก เวลามาถึงวันที่ 9 หลายวันมานี้ทั้งสองคนพึ่งพามะพร้าวเป็นหลัก แต่การกินมะพร้าวเป็นเวลานานจะทำให้ระบบย่อยอาหารมีปัญหา ทั้งสองคนเริ่มแยกกันทำงาน ขยายขอบเขตการค้นหาอาหาร คาซิดี้ขุดพบไข่นกสองฟองที่มีร่องรอยของนกที่อาศัยอยู่ เมื่อกลับมาที่แคมป์เจเรมี่ดีใจมาก เมื่อเห็นไข่นกที่คาซิดี้หามาได้ ทั้งคู่พบว่าภายในไข่นกไม่ใช่ไข่อีกต่อไปเมื่อพวกเขาจะเริ่มต้มไข่ แต่เป็นลูกนกที่กำลังจะฟักออกจากไข่ หลังจากต้มเสร็จเจเรมี่ลองชิมดู และบอกว่ารสชาตินั้นแย่มาก คาซิดี้ที่ไม่อยากกินอยู่แล้วลองชิมแค่คำเดียวก็กินไม่ลง หลังจากค่ำคืนทั้งสองคนถูกยุงกัดจนไม่สามารถหลับได้เลย เวลามาถึงวันที่ 10 ไฟใหม่ พอรุ่งเช้าเจเรมี่พบว่ากองไฟดับสนิทแล้ว ไม่มีไฟก็ไม่สามารถต้มได้น้ำได้ เจเรมี่จึงต้องจุดไฟใหม่อีกครั้ง แคสซิดีอยู่ข้างๆให้กำลังใจ แต่ผลสุดท้ายก็ล้มเหลว เวลามาถึงวันที่ 12 แคสซิดีไปที่ต้นกล้วยเพื่อดื่มน้ำแต่พบว่ามีแมลงตัวเล็กๆอยู่มากมาย น้ำจึงไม่สามารถดื่มได้แล้ว หลังกลับมาที่แคมป์ทั้งสองคนพักผ่อน พร้อมกับหารือแผนการเอาตัวรอดต่อไป ทั้งสองคนพูดคุยกันนานแต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะหาวิธีแก้ปัญหาน้ำดื่มอย่างไร เจเรมี่ที่รู้สึกท้อแท้เดินไปที่ไกลๆเพื่อปรับอารมณ์ตัวเอง หลังจากกลับมาที่แคมป์ตอนบ่าย3 โมงกว่า เจเรมี่บอกกับแคสซิดีว่าอย่ายอมแพ้กับความท้าทาย เราต้องอดทนจนถึงที่สุดแน่นอน แคสซิดี้ตอบตกลงอย่างรวดเร็ว และสัญญาว่าจะอยู่กับเจเรมี่จนถึงที่สุด จัดการกับความรู้สึกที่กำลังจะพังทลาย ประมาณบ่าย4 โมงครึ่งเจเรมี่เริ่มก่อไฟอีกครั้ง จนกระทั่งหลัง1 ทุ่มจึงสามารถก่อไฟได้สำเร็จ เมื่อไฟติดขึ้นอีกครั้งความรู้สึกที่หดหู่ของทั้งสองก็กลับมาดีขึ้น เข้าสู่วันที่ 13 ประมาณ 11 โมงครึ่ง ประมาณ 11 โมงครึ่ง เจเรมี่ไปที่แอ่งน้ำเพื่อเอาน้ำแต่พบว่าไม่มีน้ำเหลืออยู่แล้ว แห้งไปหมดแล้ว เมื่อกลับถึงแคมป์ทั้งสองคนก็ปรึกษากันเรื่องแผนการ แต่ปัญหาเรื่องน้ำดื่มเป็นอุปสรรคที่ผ่านไม่ได้ บนเกาะไม่มีน้ำจืดเหลืออยู่แล้ว การทำภารกิจให้สำเร็จเป็นไปไม่ได้ ทั้งสองคนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างหมดหวัง สุดท้ายตัดสินใจร่วมกันที่จะยอมแพ้ภารกิจ แคสซิดี้รู้สึกว่าทั้งสองคนเป็นคู่หูไม่ว่าจะถอนตัวหรือไปต่อก็ควรทำด้วยกัน นี่แหละคือคู่หู หลังจากแจ้งทีมงานแล้วทั้งสองคนก็ถอนตัวจากการท้าทาย หลังจากการสรุปผลหลังการแข่งขัน เจเรมี่ลดน้ำหนักไป 8 กิโลกรัมใน 13 วัน แคสซิดี้ลดน้ำหนักไป 4 กิโลกรัมใน 13 วัน